ทุกคน มีเมลจากครูแจ้งมา
ว่า
เราจะได้ไปแข่ง To Be
เฮ้ย
จริงดิแต่ว่าคนไม่ครบอ่ะ เฮ้ยเราเปิดรับสมัครเพิ่มป่ะ
ดีนะจะได้มีสมาชิกเพิ่ม
ดีนะ เริ่มเลย
เริ่มเลย
ตา อะไร
เฮ้ยมะนาว พวกแกมาดูนี่
อะไรอ่ะ
เขาเปิดรับสมัคร cover dance
ไป cover dance ไง
อ๋อ cover dance
ไอ้มึงกูชอบเต้นพอดีเลยอ่ะ
เขียน เขียนชื่อแล้วก็ห้อง
พี่คะ พอดีหนูต้องรีบไปกินข้าวอะค่ะ หนูขอเขียนก่อนนะคะ
คิดว่าเป็นลูกครูเราจะทำอะไรก็ได้เหรอ
เออ ช่างเหอะ
แต่มันมาแทรกอะมึง
พอถึงตามมึงเขียนละ
เฮ้ย ยังไม่ได้เขียนเลย เขียนให้แล้ว
ต่อไปก็จะถึงรอบออดิชั่นแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้ง 12 คนที่ผ่านเข้ามาด้วย แต่เราวันนี้จะคัดเลือกแค่ 3 คนสุดท้ายที่จะได้ร่วมแข่งขันกับเรา ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องแคทได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแคทค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เราจะเลือกใครดีอ่ะโอเค
ไม่เลยที
ใครดีอ่ะ แล้วก็เราก็จะได้3คนสุดท้ายก็เปิดมาได้ดีแล้วคนนี้ก็เต้นดีเหมือนกัน โอเค เยี่ยม ทุกคนชื่อน้องเชอมาได้ไง วันที่เราโพสอะไม่มีชื่อน้องนะ
น้องใช้เส้นลูกครูหรือเปล่า
แปลว่าน้องอะต้องทำอะไรสักอย่าง
เออใช่แน่ๆวันนั้นอ่ะเขาไปเก็บของที่ห้องชมรมใช่ปะ
ใช่แล้วอะเราต้องถามกัน ฉันว่ายังไงฉันก็ได้อยู่แล้วแหละ แกอะมาก
ได้ยินแค่นี้เหรอ
แต่เพจเราเป็นคนโพสต์นะ
แปลว่ามีคนแก้ไขโพสต์อะดิส้มโอลองดูดิ
เฮ้ยจริงด้วย มีคนแก้ไขโพสต์ วันจันทร์ 20:30 น.
แฮกเกอร์เหรอ
แกเป็นอะไรกับน้องเชอร์อะ
ฮะ
เมเบลมีแม่เป็นครูเหมือนน้องเชอเลยอะแต่ไม่เคยเห็นหน้า
พวกแกเป็นพี่น้องกันเหรอ รูปชัดขนาดนี้อ่ะ
งั้นแสดงว่า ทั้งหมดนี่แกทำเองเหรอ
ใช่ เราทำคือเรากับน้องเชออะเป็นพี่น้องคนละแม่กัน เราอยากให้น้องได้เต้นด้วย พอรู้ว่าน้องไม่ผ่าน เราเลยไปเพิ่มแอคหลุมมาเพื่อจะได้แก้ไขให้น้องได้เข้า ขอโทษ
เราคงให้แกกับน้องอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ แกอะเป็นคนเก่งมากเลยนะเว้ย การเต้นแกไม่เคย drop
โอเค ขอโทษ ต่อไปนี้เราจะไม่ทำอีกแล้ว ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนของเราจริง
พี่ทำแบบนี้กับหนูทำไม หนูไม่ผ่านการคัดเลือกเองยังดีกว่า